ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็คุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆ น้องๆทุกท่านนะครับผม ในวันนี้มีเชิญชมนำเสนออยู่3ชุดนะครับผมเดี๋ยวดูชุดแรกกันก่อน ชุดแรกเนี่ยนะ ตัวนี้เป็นม่วงนะม่วง รากข้างล่างเยอะนะ ตัวนี้เป็นไม้โตนะตัวนี้โซนสีแดงครับผมเป็นไม้โซนสีแดงตัวนี้แดงอะไรไม่รู้จริงๆ ตัวนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย ไม่รู้นะอันนี้โอ้โห คลับคล้ายคลับคาจัง แต่ก็ไม่พูดผิดแน่นอนอันนี้โควิดอันนี้รู้นะมีคุณพี่ปิยกรช่วยตั้งชื่อให้อันนี้แตกกิ่งเดียวเองเดี๋ยวจะพูดว่าทำไม ทำยังไงให้แตกกิ่งอีกโอเคโอเค ตัวนี้นะครับผมตัวนี้ก็ อันนี้ไม่รู้ชื่อนะไม้ใบแบบนี้โอ้โหน่าจะเป็นชมพูแล้วเนี่ย นะ น่าจะ ผมเสียบไม้ผมไม่ค่อยรู้นะผมทำแล้วก็ทิ้งไว้มั่วเลยอันนี้ต้นโตชุดที่คุ้มมากที่สุดเลยชุดนี้จะโตมากเลยนะ อันนี้ไม้โตรุ่นไล่เลี่ยกันเลยอันนี้ก็1 2 3 4 5 5ต้นนี้ขอเลยขอแพงๆหน่อยขอที่420 บาทนะ หากท่านไหนยินดีจะช่วยเหลือผม5ต้น420 บาทก็ขอบพระคุณ มากมากถึงมากที่สุดเลยนะครับผมวันนี้ครับ ถ้ามาแต่กิ่งนะครับผมเราต้องมาทำแบบนี้นะครับผมเห็นไหม ตัดแล้วก็กิ่งเยอะไปหมดแล้วแหละแล้วเราก็ค่อยๆมาเลือกตัดเอาว่าเราจะเอากิ่งไหนไว้ เนี่ยเห็นไหมกิ่งเดียวอย่างนี้เราตัดพึบ จะมา ชวบแบบนี้เลยไหนตรงไหนเอาตรงนี้โอ้ย นะครับผมอันนี้ครับแต่กิ่งเองนะอันนี้ชุดที่สองดูชุดสองชุดที่สองไปเลย โอ้ยโอเค น้ำลายฟูมปากไหม อันนี้จะโอ้โหอันนี้ ไม่รู้จริงนะอันนี้เป็นไม้ยังไงก็เป็นไม้โซนสีเหลืองแน่นอน ตัวนี้นะตัวนี้เป็นปทุมมา ตัวนี้น่าจะเป็นไม้โซนสีแดงนะเนี่ยอันนี้เป็นสามสีแล้วกันอันนี้จะแพงหน่อยอันนี้ต้นมันสูงต้นเขาสูง สูงแค่นี้เลยยืดหน่อยตัวเองต้องยืดตัวเองหน่อย ยืดตัวเอง440 บาทโอเคเอาที่440 บาทคู่ไอ้สามต้นนี้นะสามต้นสามสี440 บาทนะครับผม ตัวนี้ขอ520 บาทเพราะไม้สมบูรณ์ทุกไอ้ไม้จะหัวโตทุกต้นนะครับผม หาขนาดยินดีจะให้420 บาทนะไม้5ต้นขอบพระคุณมากที่สุดนะคุณป้า คุณพ่อด้วยคุณพี่นะครับผม ตัวนี้เป็นเพชรบ้านนาเพชรบ้านนาแบบนี้เป็นไม้ที่เกิดจากต้นโตนะ โตขนาดนี้แหละ จะโอเคนะเป็นไม้ F2 ไม้ที่เกิดจากต้นลูกนะเป็นไม้ที่ฟอร์มสวยไม้เราไม้แบบนี้นะครับผม ตัวนี้โอ้โหสวยเลยตัวนี้ ฟอร์มสวยเลยเห็นไหม สวยมากนะ อันนี้เป็นไม้อันนี้เขาเรียกว่าฟอร์มฉัตรนะเรียกอันนี้คือไม้อย่างนี้เขาเรียกว่าฟอร์มฉัตรนะผมเป็นฟอร์มฉัตรนะ ทำไมเราฉัตรจังเลยเนี่ยฮะ คู่นี้ไปที่400 บาทจบเลยครับผมไปที่400 บาทรวมค่าส่งทุกอย่างเบ็ดเสร็จนะครับผมที่พูดมานี้รวมค่าส่งหมดแล้ว โอ้ยน้ำมันล้นแล้วเนาะน้ำล้นแล้วน้ำล้นแล้วต้องปิดน้ำแป๊บหนึ่งครับผมโอเค หรือว่าถ้ามีอยู่นะมีทาง เขาไปดูคอมเมนต์ช่องเมื่อคืนนะก็มีอยู่ท่านหนึ่งที่ช่วยคอมเมนต์มา โอ้โหบอกว่าอยากได้เมล็ดพันธุ์ไปเพาะ เดี๋ยวน้ำเปลี่ยนสายยางก่อน อันนี้ได้เป็นอย่างไรครับคือ อยากได้เมล็ดพันธุ์ไปเพาะแบบนี้นะครับผมแบบนี้ที่ผมเพาะ อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ลูกผสมนะครับผมลูกผสมระหว่างยักษ์ญี่ปุ่นฮอลแลนด์เป็นไม้ชั้นดอกเดียวนะครับผมอันนี้ไม้ชั้นดอกเดียวนะครับผมเอาไปเพาะเลี้ยงอันนี้จะมีจำหน่ายอยู่ที่100เมล็ด ราคาส่งเบ็ดเสร็จอยู่ที่150 บาทนะครับผมแล้วก็เอาไปเพาะกันแบบนี้ แล้วเราก็จะได้ไม้ที่เราสร้างเป็นงานตัวเองนะครับผมเป็นไม้ที่เราทำขึ้นเองด้วยฝีมือเราเองแล้วก็จะรู้สึกภูมิใจแล้วก็มีความสุขแล้วก็จะทำให้เรามีสมาธิในการทำงานด้วย เดี๋ยว เห็นไหมอันนี้ผมเสียวันนั้นไม่กี่ต้นหรอก อันนี้ที่เสียไว้ แล้วก็เดี๋ยวพามาเดิน เดี๋ยวผมจะเอาดอกคนชมนะที่ผมเคยถ่ายเอาไว้นะเก็บไว้ลงให้ดูว่ามีตัวไหนบ้างก็ลงไม่กี่ดอกหรอกจะลงให้ดู อันนี้ก็ อันนี้ต้นเล็กกันแหละต้นที่ผมทำมันแหละผมก็ทำต้นเล็กก่อนนั่นแหละ <laughs> เพราะไม้มันไม่มีต้นโตต้นโตมันน้อยทำอย่างนี้ เห็นไหมตัวไหนโอเคเราก็มาแกะถุงออกนี้ ไหนกล้องมุมกล้องมีตรงไหมมีไหมมีกล้องมีไหมก็มาแกะออกนี่เลยอันนี้ผมก็แกะหมดแล้วตัวนี้เนี่ย อันนี้น่าจะแกะพรุ่งนี้เพิ่งแกะไม่มีเวลาแกะนะครับผมแกะมากเลย โอเคไม้ก็มีเท่านี้แหละไม่มีดอกไม่ให้ดูไม่มีดอกไม้เดี๋ยวก็ออกดอกช่วงนี้เขาไม่ออกดอกเองชมนะครับผมแต่ว่าถ้าหากเราเร่งแบบเต็มอ่ะเร่งดอก โอเคก็มีดอกมานะ แล้วถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเขาก็ตามธรรมชาตินะปล่อยไว้อย่างนี้แหละอย่าให้ไม้เราสมบูรณ์เร่งไปเดี๋ยวไม้เราโทรมได้ จะพูดเอาใจตัวเองนะเนี่ยพูดเข้าข้างตัวเองว่า เร่งดอกมากไปไม้โทรมได้ เราไม่มีปัญญาซื้อปุ๋ยมาเร่งดอกเราก็ไปพูดเราก็พูดแบบนี้แหละ เอาไปกดปิดอีกแล้วโอ้ ครับผมเมื่อกี้ไป โดนกล้องไหมมันตัดไปต่อสายผมมันจะพังแล้ว โอเคพังแล้วก็เลิกทำงาน <laughs> ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมโอ้โหอันนี้เพิ่งเลิกงาน ก็เลย อาบน้ำหน่อยๆอาบไม่มากเดี๋ยวอาบใหม่ <laughs> หาไอ้เฟซ่า <laughs> สระผมไม่มี โอเคเดี๋ยวเอามาให้ดู น้ำตรงนี้ไหลออกแบบนี้ป่ะ เนี่ยถ้าเมล็ดพันธุ์นะอันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ต้นที่เกิดจากเมล็ดพันธุ์ลูกผสมระหว่างยักษ์ญี่ปุ่นกับฮอลแลนด์จะเป็นไม้แบบนี้นะครับผมเอาไปเพาะใส่ตะกร้า ผมก็มีคลิปแนะนำวิธีการเพาะนะเพาะเมล็ดพันธุ์เพาะต้นกล้านี่แหละเราก็ไปเลี้ยง แล้วก็เอามาตัดเสียบแบบนี้แบบที่ผมทำอันนี้มีจำหน่ายไม่ใช่ต้นนี้นะคือมาที่เมล็ดพันธุ์เมล็ดลูกผสมยักษ์ญี่ปุ่นฮอลแลนด์100เมล็ดอยู่ที่150 บาทก็เห็น จะเรียกว่าคุณพี่หรือยังไงดีเนาะ ว่าเห็นอยู่ในคอมเมนต์ช่องนะก็เข้ามาทาง ID ไลน์ผม ID ไลน์ผมก็จะ เป็นเบอร์โทรศัพท์ผมอะแหละบันทึกไว้ก็จะขึ้นเป็นไลน์ผม ชื่อจริงนะชื่อ ที่ใช้ในไลน์นะที่ว่าบุญช่วยนะบุญช่วยชัยปัญญาครับผมก็ เบอร์ไลน์ก็ 0900289166 ครับผมโอเคเอาไปเก็บ เดี๋ยวแป๊บนึงเวลาว่างเยอะ เนี่ยเห็นไหมเราก็ไปปลูกแบบนี้ครับผมเห็นไหม เนี่ยปลูกลงอันนี้ผมปลูกลงดินเลยผมไม่มีทุนมากอะไรมากขนาดนั้นนะ ผมปลูกลงดินปุ๊บผมก็ตัดปึ๊บเสียบแล้วก็ เอามาเปลี่ยนกระถางกัน แล้วเอามาจากตรงไหนเนี่ยไอเนี่ย ต้องไปที่เดิมโอ้ยสับสน เนี่ยครับผมเนี่ยเห็นไหมเสียบปิดแล้วเขาจะไม่กิ่งก็เริ่มโผล่มาบ้าง เราเอาทิ้งดึงทิ้งถ้าเราไม่เอาไว้สร้างเป็นงานแฟนซีนะเราก็ดึงทิ้งหรือว่าเราต้องการสร้างเป็นงานแฟนซีแล้วก็เก็บไว้ดึงทิ้งดึงทิ้ง แล้วก็เอาไว้แค่นี้ เขาจะโตไวโอเค ผ่านไปอีกหนึ่งต้น เราก็รอสักพัก ก็จะได้มาแบบนี้เห็นไหมเริ่มสวยแล้วคุณป้าคุณพี่ ลองเอาไปทำดูนะเมล็ดพันธุ์อยู่ที่100เมล็ด150 บาท แต่ว่าก็อย่าลืมไม้ชุดด้วยล่ะจะมี5ต้น5ต้นอยู่ที่420 บาทแล้วก็มีเพชรบรรณาคู่หนึ่งนะอยู่ที่คู่ละ400 บาทแล้วก็มี3ต้นนั้นมันจะแพงหน่อยเนาะ เอาที่440 บาทพร้อมส่งทุกอย่างเพราะถ้าคิดราคาไม้มันก็ต้นละ150นี่แหละราคาประมาณนั้นนะอยู่ที่150ถึง170 บาทต่อต้นนะจะอยู่อย่างนั้นผมก็ ดูนะดูความเหมาะสมว่า จะไปราคาไหนนะดูความเหมาะสมด้วย เรื่องดอก ผมเอาดอกที่สวยมาทำนะจริงๆนะ ไม่ได้โกหกหรอกถ้าออกดอกมาที่ใบไม่สวยก็ แสดงว่าเขาไม่งามเนาะ <laughs> โอเคโอเค โอ้เจอหนอนหยิบน้องก่อน ครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านมากๆขอบคุณคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่สุด ก็เกี่ยวคลิปนี้เลยครับผมวันนี้วันที่17 กันยายน 2564ครับผมนั่งบรรยากาศที่บ้าน ดูบรรยากาศไหนนะ เดี๋ยวเราพาดูมุมสูงแป๊บนึงก่อนจบก่อนไปก่อนจากก่อนลา โอเค อันนี้ที่บ้าน เดี๋ยวหมุนรอบๆไม่ครับ อุ้ย กล้อง หล่นไปไม่รู้ โอเคโอเคพอแล้วมีไม้แค่นี้แหละไม่เยอะ โอเคขอบคุณที่สุดครับผมไปเลยครับผมขอบคุณครับ